ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเชื่อมฟักทองกันนะคะ เราเตรียมฟักทองค่ะ 2 กิโลนะคะ ค่ะฟักทอง 2 กิโลค่ะ แล้วก็มีน้ำปูนใสนะคะ เดี๋ยวเราจะแช่ฟักทองค่ะ น้ำตาลทรายเราจะใช้ 7 ขีดนะคะ อันนี้ส่วนที่เป็นกะทิที่เราเอาไว้ ทานกับฟักทองนะคะ เกลือป่นค่ะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาหั่นฟักทองก่อนนะคะ ค่ะฟักทองเราจะไม่ปอกมากนะคะ เราปอกนิดหน่อยค่ะ แต่เราจะใช้วิธี ล้างให้สะอาดนะคะ เราจะหั่นหนาประมาณแค่นี้นะคะ ค่ะขั้นตอนนี้เราก็แช่น้ำปูนใสไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำปูนใสไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ ค่ะขั้นตอนนี้เราก็แช่ฟักทองครบ 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วนะคะ แช่น้ำปูนใส 4 ชั่วโมง เดี๋ยวเรานำไปล้างก่อนนะคะ ค่ะขั้นตอนนี้เราก็เอาน้ำใส่ น้ำเปล่าใส่ให้ท่วมอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เอาไปต้มก่อนนะคะ ค่ะขั้นตอนนี้เราจะต้มฟักทองกับน้ำเปล่าก่อนนะคะ ใส่น้ำเปล่าให้ท่วมฟักทองแบบนี้เลยค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องไฟแรงจ้ะ ค่ะพอสุกประมาณนี้แล้วเราก็จะเอา น้ำออกไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรินน้ำออกบ้าง ค่ะเราจะให้น้ำต่ำลงไปกว่าฟักทองประมาณแค่นี้นะคะ ฟักทองก็ไม่ต้องสุกมากค่ะ สุกประมาณ 90% นะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เราใส่น้ำตาลไปประมาณ 7 ขีดค่ะ เราไปรินน้ำออกให้เหลือน้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไป 7 ขีดค่ะ แล้วเราก็เปิดไฟอ่อนๆ แล้วเราก็ตั้งไว้อย่างนี้อีกจนกว่าน้ำตาลมันจะงวดลงไปเหลือนิดเดียวค่ะ ค่ะ น้ำตาลงวดประมาณแค่นี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ ถ้าขั้นตอนนี้เราก็มาทำกะทิไว้ ใส่เกลือค่ะ 1 ช้อนชานะคะ